สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับเที่ยวทั่วไทยครับวันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาที่ตลาดต้าน้ำบ้านต้นตาลจังหวัดสระบุรีครับก่อนที่จะพาคุณผู้ชมครับไปเที่ยวชมว่าที่นี่นั้นมีอะไรน่าสนใจบ้างต้องบอกคุณผู้ชมว่านะครับตลาดแห่งนี้เขาเปิดเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียวเท่านั้นครับ ตลาดต้าน้ำบ้านต้นตาลหรือตลาดท่าน้ำบ้านต้นตาลตั้งอยู่ที่ตำบลต้นตาลอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีใกล้วัดต้นตาลริมแม่น้ำป่าสักเป็นตลาดนัดพื้นบ้านแบบทางเหนือของชาวไทยยวนซึ่งอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครครับชาวไทยยวนที่นี่อพยพจากเชียงแสนมาอาศัยอยู่บริเวณริมแม่น้ำป่าสักทั้งยังคงรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆเอาไว้แรกๆครับที่นี่นั้นเปิดเฉพาะอาทิตย์แรกของเดือนแต่เริ่มมีคนสนใจมากขึ้นนะครับเดี๋ยวนี้จึงเปิดทุกวันอาทิตย์เลยครับบรรยากาศของตลาดนั้นร่มรื่นครับตกแต่งเรียบง่ายแบบทางเหนือจำหน่ายอาหารและขนมพื้นบ้านต่างๆของทางเหนือเช่นผัดหมี่ไทยยวน ถ้าได้ทานคู่กับส้มตำในอำเภอแล้วก็แหมไม่อยากวางช้อนเลยทีเดียวครับน้ำสมุนไพรก็มีนะครับขนมเปียงหรือขนมลิ้นหมา ขนมไข่ปลา อีกทั้งยังมีเครื่องแต่งกายผ้านุ่งห่มผ้าสิ้นทอพื้นบ้านจำหน่ายอีกด้วยครับ คุณผู้ชมครับเคล็ดลับของการมาเที่ยวตลาดต้าน้ำบ้านต้นตาลสระบุรีแห่งนี้นะครับเขาบอกว่าต้องทยอยซื้อของนิดๆหน่อยๆนะฮะเราจะได้ของครบถ้วนเลยและยิ่งเป็นของกินด้วยแล้วแล้วก็นะครับแม่อร่อยอย่าบอกใครเลยทีเดียวครับสำหรับวันนี้ครับเที่ยวทั่วไทยลาไปก่อนครับสวัสดีครับ